ดิฉันเองก็ได้ทำงานร่วมกับสสสมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ขับเคลื่อนเรื่องพันธุกรรมพืชกับความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งคิดว่าพันธุกรรมข้าวไร่นะคะ เป็นพืชทางเลือกชนิดหนึ่งที่สามารถทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหารได้ เนื่องจากว่าข้าวไร่เป็นพืชที่อาศัยน้ำฝนตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องอาศัยน้ำขัง แล้วก็สามารถที่จะปลูกได้ในสภาพดอนนะคะ ที่ไม่มีน้ำขังได้ทุกสภาพพื้นที่นะคะ ไม่ว่าดินนั้นจะเป็นดินร่วน ดินร่วนปนทราย ดินเหนียว หรือว่าดินทรายนะ จะเป็นพืชทางเลือกที่ รับมือกับการวิกฤต ของโลกในอนาคตได้ เนื่องจากว่าวิกฤตของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างฉับพลันที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ หรือว่าภัยพิบัติด้านภาษี เศรษฐกิจ ระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งดิฉันมองว่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเรายังมีพันธุกรรมทางเลือกก็คือเรื่องข้าวไร่ที่จะสร้างความมั่นคงของอาหารในระดับครัวเรือนและชุมชนได้ อันที่หนึ่งข้าวไร่เนี่ยมันมีพันธุกรรมที่ สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ดีที่สุดนะคะ อันที่สองก็คือเป็นพืชที่ความต้องการธาตุอาหารต่ำนะคะ ระบบการจัดการก็ง่ายแล้วก็สามารถปลูกแซมระหว่างแถวพืชหลักได้ด้วย ซึ่งดิฉันมองว่า สิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าสามารถที่จะไปปลูกในพื้นที่ ขนาดเล็ก อย่างเช่นเกษตรกรที่มีพื้นที่แค่สองงานเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาพันธุ์ข้าวไร่ไปปลูก ที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือน ข้าวไร่เนี่ยถ้าเรามีระบบการจัดการดินดี ระบบการจัดการธาตุอาหาร ระบบการจัดการสภาพแวดล้อมในแปลงปลูกได้เหมาะสมเนี่ย มีผลผลิตสูงนะคะ ซึ่งไร่หนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะคะ แต่ถ้าเราทำอย่างประณีตปลูกแบบแม่นยำเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยสามารถให้ผลผลิตได้เป็นตันนะคะ ข้าวไร่อะมันเป็นพันธุกรรมที่ถูกคัดเลือกพันธุ์มาอย่างยาวนานนะคะ โดยสภาพแวดล้อมและโดยมนุษย์ที่บริโภค เพราะฉะนั้นจากงานทดลองที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์ทดลองเอาไปปลูกในระบบโรงเรือนนะคะ พื้นที่ก็ประมาณ หก เมตร ยาว สิบสอง เมตร แล้วอาจารย์ก็ใช้พื้นที่ในโรงเรือนเว้นขอบโรงเรือนเว้นช่องว่างระหว่างแปลงแล้วเนี่ยตกต่อหนึ่งตารางเมตร ผลผลิตน้ำหนักแห้งนะคะ ที่ลดความชื้นแล้วเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งจุ หกสาม กิโลกรัมต่อตารางเมตร เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณเป็นพื้นที่ต่อไร่เนี่ยตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่ากิโลกรัมต่อไร่ มันมากพอที่จะทำให้หนึ่งครัวเรือนเนี่ยสามารถที่จะบริโภคได้นะคะ การใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าในพันธุกรรมข้าวไร่จากการศึกษาวิจัยของอาจารย์พบว่ามันสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ตั้งแต่ลำต้นนะคะ ถ้าเป็นพันธุกรรมที่ต้นลำต้นข้อปล้องใหญ่แข็งแรงเนี่ยเราสามารถเอาไปทำหลอดนะคะ ซึ่งทดแทนหลอดพลาสติกที่เราใช้กันได้ ในส่วนของใบข้าวนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำเป็นสารสกัดเป็นอาหารเสริมนะคะ เนื่องจากมีพวกแมงกานีส พวกเหล็ก พวกแมกนีเซียม พวกนี้สูง แล้วก็มีโปรตีนสูงที่จะเอาไปทำเป็นสารสกัดได้ ส่วนของเมล็ดก็จะเอาไปแปรรูปเป็น น้ำนมข้าว เอาไปทำโยเกิร์ต เอาไป ทำเป็น สบู่ เอาไปทำเป็นเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าเอาไปทำอาหารได้หลากหลาย พันธุกรรมข้าวไร่อะมันเป็นพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ยกตัวอย่างเช่น ข้าวไร่บางพันธุ์นะคะ เราเอาไปปลูกแล้วก็อายุหนึ่งเดือนเนี่ยเราเก็บใบไปทำเป็นชาต้นอ่อน พบว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระสารอาหารสูง หรือแม้กระทั่งว่ารำข้าวของข้าวไร่บางพันธุ์เนี่ยอย่างเช่นพันธุ์ดอกขามเนี่ยสามารถเอาไปทำน้ำมันรำข้าวได้ ทำเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงอยู่ในน้ำส้มสายชู หรือเอาไปทำเป็นคัมพูชะข้าวไร่นะคะ หรือว่าทำไปเป็นเครื่องดื่มพวกพรีไบโอติกจากข้าวไร่ เอาข้าวไร่ไปทำเป็นอาหารกระป๋องนะคะ หรือเอาไปทำพวก ข้าวกล้องงอก ทำเป็นเบียร์ก็ได้ ที่ทำอยู่ในชุมชนนะคะ พบว่าคนในชุมชนที่เป็นโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคมะเร็ง หรือว่าโรคไขมันในเลือดสูงอะไรพวกนี้ค่ะ มาซื้อข้าวพันดอกขามไปบริโภค โรคเหล่านี้ก็ลดลงนะคะ ถ้าเราเอาข้าวไร่ไปปลูกนะคะ เอาไปเป็นอาหารเสริม เอาไปเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็จะทำให้ มีมูลค่าขึ้นมา แต่ท้ายที่สุดอาจารย์ก็จากที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าคนที่ปลูกข้าวไร่เพื่อบริโภคเนี่ยเป็นความมั่นคงทางอาหารแล้วเนี่ย ยังไม่มีโรคนะคะ โรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรือไขมันเนี่ยยังไม่มีไม่เจอกลุ่มผู้ปลูกข้าวไร่ที่เป็นโรคเหล่านี้เลยค่ะ ข้าวไร่มันจะเป็นพันธุกรรมทางเลือกอีกชนิดหนึ่งที่สามารถยกระดับเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงให้กับประเทศได้ให้กับระดับครัวเรือนได้ให้กับระดับชุมชนได้ค่ะ